ทางเลือกใหม่หากเอ็มเบอโมไม่ได้ย้ายมา manchesterunited นะครับแมนยูเล็งไปที่ใครมาดูในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับ พบกับช่องเป้งจิรายุจับบางนะครับ เรื่องแมนยูดูกับเป้งนะครับ วันนี้เสียงอาจจะถูกรบกวนสักนิดนึงนะครับ ก็อาศัยพูดใกล้ไมค์แล้วกันนะครับ เพราะว่าเป็นคนขี้ลืมมากนะครับ ก็เลยทำให้ไมค์เนี่ยไม่กล้าพกออกไปไหนครับ วันนี้ก็เลยออกมานอกบ้านแล้วก็ลืมหยิบออกมา แต่ก็อาจจะโชคดีนะที่ลืมแล้ว จะได้ไม่มาลืมที่นี่นะครับ แล้วก็ของหายนะฮะอ่ะว่ากันไปนะครับสำหรับเรื่องของ transfer นะครับหรือว่าการโยกย้ายของ manchesterunited นั่นเองนะครับ แต่ก่อนจะไปเริ่มคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้เป้งจิรายุนะครับ แล้วก็ต้องขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีนะครับสนับสนุนการดูแลผิวหน้าบุคลิกภาพของเป้งนะครับ ก็คือ Be Yours Clinic บางบัวทองนั่นเองนะครับ จะโบท็อกซ์ฉีดฟิลเลอร์ ร้อยไหมปรับรูปหน้านะครับ หรือดูแลผิวกายนะครับ ผิวหน้าต่างๆ นี่ไปได้เลยนะครับ ใกล้กับสี่แยกบางพลูนะครับ แยกบางบัวทองนะครับ ดูแลดีและที่สำคัญราคาดีด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ บุคลิกภาพที่ดีนำมาซึ่งโอกาสที่ดีในชีวิตของคุณไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไรครับ มาว่ากันที่เรื่องของไบรอันเอมบูโมนะครับ ใครจะอาจจะเรียกบริยองเอมโบเอเอมเบอร์นะครับอ่ะผมเรียกเอมเบอร์โมแล้วกันนะครับ ตอนนี้สับสนไปหมดแล้ว ไม่รู้ว่าจะออกเสียงว่ายังไงดี แต่ที่แน่ๆนะครับสำหรับดาวเตะคนนี้นะครับเป็นข่าวกับ manchesterunited มานานนะครับ แล้วก็เป็นแฟน manchesterunited ด้วยนะครับ แต่ว่าที่สำคัญก็คือณตอนนี้เนี่ยดีลมันปิดไม่ได้สักทีครับ เจ้าตัวก็อยู่ในช่วงพักผ่อนกับครอบครัวนะครับ และก็ปิดตัวเงียบเลยนะครับ ไม่ออกมาพูดอะไรทั้งสิ้นนะครับ ขณะที่เจ้านายเก่าย้ายไปคุมทีมท็อตแนมฮอสเปอร์แล้วนั่นก็คือโทมัสแฟรงค์นะครับ นั่นทำให้ข่าวของเอมเบอร์โมนั้นทวีความเนื้อหอมเข้าไปอีกครับ เพราะว่าตอนนี้คู่แข่งของแมนยูมีแล้วนั่นก็คือสเปอร์นั่นเองนะครับทำให้ณตอนนี้มี สอง ทีมแล้วครับ อย่างน้อยที่ต้องการลายเซ็นของเอมเบอร์โมไปร่วมทีม ก็ทำให้ชักจะไขว้เขวครับว่าจะได้มาร่วมทีมหรือเปล่า ตัวเลขจากสถานการณ์เดิมนะครับที่บอกว่าจะให้ สี่สิบห้า ล้านปอนด์พร้อม add-on และอาจจะกระโดดไปถึง ห้าสิบ นะครับก็มีการคาดการณ์นะครับว่าดีลนี้น่าจะไปจบกันที่ หกสิบ ล้านปอนด์นะครับสำหรับค่าตัวของไบรอันเอมเบอร์โมนะครับทีนี้พอมีข่าวว่าสเปอร์จะสนใจด้วยเนี่ยก็อาจจะมีแนวโน้มนะครับที่ทำให้เบรนท์ฟอร์ดสามารถที่จะโก่งค่าตัวทวงเวลาได้ครับเผลอๆอันนี้ไม่แน่ใจคิดไปเองทวงไปจนวันสุดท้ายของตลาดนักเตะเลยหรือเปล่า นักเตะจะรอไหวไหมหรือว่านักเตะเองเป็นคนออกตัวก่อนนะครับว่าเลือกแมนยูอยู่ดี อันนี้ก็ถือว่าน่าจะเป็นสิ่งที่ทำให้เดินดีลได้ง่ายขึ้นนะครับแต่กระนั้นนะครับณตอนนี้คงต้องมองหาตัวสำรองนะครับ choice สำรองเอาไว้เยอะๆแล้วนะครับเพราะว่านอกจากเอมเบอร์โมเนี่ยตอนนี้ก็มองหานะครับปีกขวาที่ถนัดเท้าซ้าย invert เข้าในนะครับตามสูตรฟุตบอลสมัยใหม่นะครับซึ่งก็จะเป็นหมายเลขสิบนะครับ twin number สิบนะครับในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง ของรูเบนอโมริมนะครับมาตุสคุนย่านะมาแล้วจองทางฝั่งซ้ายแน่นอนตัดเข้าขวาข้างถนัดครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยทำให้ต้องเลือกเพิ่มอีกหนึ่งคนนะครับที่จะเป็นตัวเลือกที่จะมาแทนนะครับเอ็มโบโมกรณีที่ไม่สามารถดึงตัวมาร่วมทีมได้ซึ่งคนคนนั้นก็คือโมฮัมเหม็ดคูดุสนั่นเองนะครับก็เป็นปีกชาวกาน่าครับของทางสโมสรเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับอายุเนี่ยน้อยกว่าเอ็มเบอโมหนึ่งปีนะเอ็มเบอโมอยู่ที่ ยี่สิบห้า ปีนะครับส่วนทางคูดุสเนี่ยยี่สิบสี่ ปีนะครับอายุก็ห่างกันแค่ปีเดียวนะครับแต่ว่า ด้วยค่าตัวเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ทำให้ตัดสินใจได้เรียกว่าแม้จะเป็น choice สำรองแม้จะเป็นทางเลือกที่สองนะครับแต่ว่าเป็นทางเลือกที่สองที่ไม่ได้ถูกลงเลยนะครับค่าตัวของคูดุสกระโดดไปสูงถึงเขาตีกันนะครับว่าอาจจะมีมูลค่ากระโดดไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบ ล้านปอนด์ได้นะครับที่เวสต์แฮมยูไนเต็ดนั้นอาจจะเรียกร้องจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับส่วนเรื่องของคูดุสเนี่ยนะฮะเอ็มเบอโมเรารู้กันอยู่แล้วนะครับเล่นกองหน้าก็ได้นะครับโดดเด่นมากนะครับเล่นกับยอนวิซ่านะครับในซีซั่นนี้ส่วนทาง คูดุสเนี่ยสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นปีกซ้ายนะครับมิดฟิลด์ตัวรุกในระบบหมายเลขสิบนะครับหรือว่าจะเป็นทางขวาก็อาจจะถนัดที่สุดเพราะว่าเจ้าตัวถนัดซ้ายนะครับแต่ก็มี คอมเมนต์จากแฟนบอลเหมือนกันว่าการที่เขาถูก เล่นไปทั่วเลยนะครับโยกไปโยกมาเนี่ยทำให้ความคงเส้นคงวาหรือว่าความชัวร์ความสม่ำเสมอในการเล่นของเขาเนี่ยมันอาจจะไม่ค่อยมากเท่ากับเอ็มโบโมหรือว่า มันไม่ควรเท่าที่ควรจะเป็นเออในลักษณะแบบนั้นนั่นเองนะครับโปรไฟล์ก็ถือว่าใช้ได้นะครับทีมชาติกาน่านะครับจำนวนประตูนี่แหละที่ค่อนข้างจะน้อยกว่านะครับเอ็มเบอโมอย่างชัดเจนนะครับจำนวนแอสซิสต์ก็ด้วยนะครับเอ็มเบอโมเนี่ยสามสิบห้านัดประมาณนี้เนาะลงเล่นเท่ากันนะครับยี่สิบประตูนะครับสิบเอ็ดแอสซิสต์ส่วนทางคูดุสเนี่ยห้าประตูกับอีกสี่แอสซิสต์ครับตัวเลขถือว่าน้อยกว่ามากนะครับนั่นอาจจะเป็นเพราะว่าเรื่องของตำแหน่งที่ถูกโยกไปโยกมาอาจจะเป็นอย่างที่เขาบอกก็ได้นะครับว่าทำให้ความคงเส้นคงวาในการเล่นนั้นน้อยกว่าทางเอ็มเบอโมที่ค่อนข้างจะมี position การเล่นที่ค่อนข้างแน่นอนนั่นเองครับสถิตินะครับในการจ่ายบอลเนี่ย หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับความแม่นยำของเอ็มเบอโมแต่ว่าความแม่นยำในการจ่ายบอลของคูดุสเนี่ยสูงถึง เจ็ดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วน Big Chance Created นะครับก็คือการสร้างโอกาสสำคัญนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งแปด ต่อเกมนะครับสำหรับทางเอ็มเบอโมส่วนทางคูดุสเนี่ยนะครับอยู่ที่ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ ต่อเกมนั่นเองนะครับแล้วก็จำนวนประตูต่อ เก้าสิบ นาที ศูนย์จุดแปดหก ประตูนะครับของเอ็มเบอโมแล้วก็ของคูดุสเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่หนึ่ง ประตูนะครับนี่ก็เป็นในเรื่องของ ข้อมูลสถิตินั่นเองนะครับอ่ะก็ประมาณนี้นะครับส่วนจุดแข็งจุดอ่อนนะครับที่นำมาเทียบกันนะครับ จุดแข็งของทางคูดุสเนี่ยนะครับก็จะเป็น Elite Dribbler นะครับคือเป็นพวกที่แบบเลี้ยงบอลเก่งมากไปกับบอลดีมากนะครับแต่ว่าถ้าเราดูไฮไลท์การเล่นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นลักษณะแบบเบียดเบียดเนาะเบียดเบียดแล้วก็แตะหลบแล้วก็หนีอะไรแบบนี้นะครับจังหวะ ห้าสิบ ห้าสิบ จะแบบกินคู่แข่งได้ค่อนข้างสบายนะครับแล้วก็เออเป็นผู้เล่นที่ พาบอลนะครับผ่านคู่แข่งนะฮะมีสถิติในการพาบอลผ่านคู่แข่งได้เป็นเบอร์ต้นๆในตำแหน่งเดียวกันในลีกยุโรปเลยนะครับแล้วก็มี vision หรือว่า วิสัยทัศน์เออในการจ่ายบอลที่ค่อนข้างดีแล้วก็มีเรื่องของ link up ball หรือว่าเป็นตัวลิงก์บอลที่ดีด้วยนั่นเองนะครับสำหรับโมฮัมเหม็ดคูดุสครับส่วนเรื่องของจุดอ่อนนะครับอันนี้เรื่องเอเบอร์โมขอข้ามเนาะนะครับเพราะว่าอันนี้มาที่คูดุสละนะครับจุดอ่อนเนี่ยคือ เรื่องของการจบสกอร์นะครับค่อนข้างที่จะยังมีปัญหาอยู่นะครับแล้วก็ เรื่องของการตัดสินใจในจังหวะสุดท้ายแต่จริงๆแล้วมันก็ มักจะเกิดขึ้นกับบรรดาผู้เล่นที่มีความเร็วเนาะผู้เล่นที่แบบเร็วจี๊ดๆไปกับบอลได้ดีเนี่ยมักจะมีปัญหาในเรื่องนี้นะครับนั่นคือโมฮัมเหม็ดคูดุสนั่นเองนะครับอ่ะก็อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์นะโอ้โหนี่บางแหล่งบอกว่าค่าตัวอาจจะสูงถึงขนาดนั้นนะครับแล้วก็ยังมีข่าวกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ดเชลซีท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับแล้วก็เวสต์แฮมเอ่อแล้วเวสต์แฮมเนี่ยมัก ตั้งไว้ว่าอาจจะขายราคาที่ เจ็ดสิบห้าถึงแปดสิบห้า ล้านปอนด์เลยนะครับโอ้โหอันนี้ถือว่า โหดมากส่วน heat map เนี่ยดูยากนะครับเปรียบเทียบกันยากเพราะว่าเอ่อถ้าเป็นเอ็มเบโมเนี่ยมันก็จะหนักไปทางขวากับกลางใช่ไหมครับแต่ว่าด้วยความที่คูดุสเนี่ยนะครับเขาเล่นทุกตำแหน่ง heat map มันก็จะค่อนข้างกระจายนะครับคือแล้วแต่ตำแหน่งการเล่นเลยนะครับมันก็จะเฉลี่ยกันในทุกๆเกมไปนั่นเองนะครับส่วนเอ่อเรื่องของการลงล็อกกับแท็กติกเนี่ยนะฮะ อืมจะบอกยังไงดีถ้าบอกโดยรวมๆเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า เอมเบอร์โมเนี่ยดูจะเป็นหมายเลขสิบคู่นะครับที่ค่อนข้างจะลงล็อกกับแท็กติกของรูเบนอโมริมมากกว่านะครับไม่เช่นนั้นก็คงไม่ได้มีข่าวชัดเจนมีความสนใจอย่างเป็นทางการออกมานะครับแล้วก็มีการยื่นข้อเสนอไปเรียบร้อยแล้วแล้วก็รอการพิจารณาต่อรองนะครับแต่ว่าคูดุสเนี่ย ด้วยความที่เขาเล่นหลายตำแหน่งนะครับทำให้ถ้าเวลาเป็นปีกก็อาจจะทางออกปีกไปเลยนะครับถ้าเกิดว่าเล่นเป็นเบอร์สิบก็ค่อนข้างที่จะชัดเจนในตำแหน่งการเล่นของตัวเองนะครับคือเรื่องของการไปกับบอลเนี่ยผมว่าสูสีนะครับแต่ว่าคูดุสอาจจะมีความดื้อความเร็วความพลิ้วมากกว่าเล็กน้อยนะครับแต่ว่าในเรื่องจังหวะการยิงจังหวะจ่ายเนี่ยดูเหมือนเอมโบโมจะยังเหนือกว่านิดๆนะครับค่อนข้างที่จะเห็นได้ชัดในบางในบางจุดนะครับ ทีนี้ถ้าถามผมว่า อยากได้ใครมากกว่ากันณตอนนี้ยังรู้สึกอยากได้เอมเบอร์โมมากกว่านะครับทางเลือกที่เป็นไปได้ก็คงอยากจะให้ไปที่เวเดิมเนี่ยแหละนะครับเพราะว่าหนึ่งค่าตัวเนี่ยนะครับถ้าเอาตามประเมินนะครับจบที่หกสิบไม่เกินเจ็ดสิบอ่ะสมมติหกสิบห้าเต็มที่เอานะครับแต่ว่าถ้าไปที่คูดุสเนี่ยเจ็ดสิบห้าตั้งต้นจบแปดสิบห้าเนี่ยผมว่าด้วยโปรไฟล์ด้วยสถิตินะครับด้วยเกมการเล่นลักษณะการเล่นเนี่ยยังไงก็เข้ากับระบบของอโมริมมากกว่าอยู่แล้วนะครับและก็ยังซื้อถูกกว่าด้วยนะครับความคมความคงเส้นคงวาฟอร์มกำลังดีก็ถือว่าได้อะไรที่ชัวร์กว่าด้วยนะครับก็ยังคงเชียร์ที่เอมเบอร์โมเหมือนเดิมนะครับทีนี้ผมก็ไม่รู้จะไปถามใครครับถาม เอ ไอ ดูแล้วกันว่าถ้าจะให้เลือกระหว่างเอมเบอร์โมกับคูดุสเนี่ยนะครับ เอ ไอ นะครับเลือกใครว่าจะเหมาะกับระบบของรูเบนอโมริมมากกว่ากันนะครับผมก็ถามนะครับเจ้า Chat จี พี ที เนี่ยแหละฮะว่า คิดว่าใครนะฮะที่จะ เหมาะกับ แทคติกของรูเบนอโมริมเหมือนกันนะครับเขาบอกว่า มากกว่ากันก็คือคูดุสนะบอกว่ายังไงเนี่ยลงล็อกกับแผนของรูเบนอโมริมมากกว่าแน่ๆนะครับโดยเฉพาะการที่จับเขาเนี่ยนะครับ invert เป็นหมายเลขสิบในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับโดยเทคนิคในการเล่นของเขาที่เยอะนะครับแล้วก็ความฉลาดในการเล่นนะครับแล้วก็การเล่นได้อย่างหลากหลายสารพัดประโยชน์เนี่ยจะทำให้เขาเนี่ยฟิตหรือว่าลงล็อกกับระบบของอโมริมนะครับคือจริงๆแล้วเนี่ยนะครับเอ็มเบอโมก็ถือว่าเขาใช้คำว่า excellent เลยนะครับก็ถือว่ายอดเยี่ยมเหมือนกันนะครับแต่ว่าเขาจะเหมาะกับ ฟุตบอล direct หรือว่าฟุตบอล transition หนักๆมากกว่านะครับมากกว่าที่จะลงระบบของรูเบนอโมริมนั่นเองนะครับโอ้โหอันนี้ก็ถือว่าเป็นการวิเคราะห์ของ เอ ไอ นะฮะทุกวันนี้ เอ ไอ มันก็ฉลาดเนาะแต่ไม่รู้มันจะฉลาดกว่าเราไหมนะฮะเพราะมนุษย์เราเป็นคนสร้างมัน <laughs> ฉะนั้นก็แล้วแต่เลยนะครับแต่ผมมองว่าเอ็มเบอโมเนี่ยนะครับด้วยมูลค่าที่ไม่น่าจะกระโดดไปสูงถึงคูดุสนะครับด้วยวิธีการเล่นด้วยจำนวนประตูที่ไหลมาเทมาเริ่มมีความมั่นใจนะครับแล้วก็ได้ลงเล่นในตำแหน่งเดิมๆเนี่ยนะครับค่อนข้างจะบ่อยกว่านะผมเลยเชียร์ว่าก็ พยายามกับเอ็มเบอโมให้สุดทางก่อนเถอะนะฮะแล้วถ้ามันไม่ไหวจริงๆนโยบายไม่อยากถูกโกงค่าตัวจนเวอร์จริงๆแล้วก็ปล่อยให้เขาไปอยู่กับสเปอร์ก็ค่อยไปใน choice ต่อไปหรือว่าจะลองเดินเดินลองถามดูก่อนก็ได้ก็น่าจะเป็นอย่างนั้นซึ่งก็มองว่าตอนนี้นะครับทีมงานซื้อขายของ manchesterunited ก็คงจะ พินิจพิเคราะห์กันค่อนข้างหนักและก็คงไม่ได้มีตัวเลือกเดียวในแต่ละตำแหน่งเพราะว่าการจะเดินนโยบายที่ไม่อยากให้ใครมาโกงค่าตัวเวอร์เหมือนเมื่อก่อนเนี่ยนะครับก็คงที่จะต้องเดินเกมอย่างรอบคอบแล้วก็ต้องมีตัวเลือกสำรองไว้เสมอนะครับโดยเฉพาะแถมนะฮะในราย วิกเตอร์โยเยเคเรสเนี่ยนะครับนานวันเข้าเนี่ยเจ้าตัวก็แสดงความปรารถนาชัดเจนนะครับว่าอยากไปร่วมทีมอาร์เซนอลก็อาจจะพอตัดใจได้แล้วหนึ่งตำแหน่งว่าคงจะต้องมองหาหมายเลขเก้าคนใหม่เอาไว้แล้วเช่นกันนะครับก็เป็นทั้งหมดของ episode นี้นะครับหวังว่าจะได้รับความบันเทิงแล้วก็สนุกสนานกับการเล่านะฮะขออภัยด้วยนะครับที่ระบบเสียงวันนี้อาจจะไม่เนียบนะครับแต่ก็พยายามไม่อยากหายไปนานไม่อยากแบบไม่มีข่าวก็ไม่ทำคอนเทนต์นะครับยังไงก็ต้องทำเพื่อความสม่ำเสมอเสิร์ฟถึงแฟนๆของช่องไม่ให้ผิดหวังกันนะครับอ่ะวันนี้ขอบคุณทุกท่านนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ